ฮัลโหล อุ้ย เอ็กโค ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมทุกคน มา วันนี้เริ่มเร็วนอนไว เด็กนอนอนามัย ต้องเป็นผมเท่านั้น นี่ ไม่มีอะไรครับ เมื่อเช้าทุกคนผมตั้งใจว่าจะตั้ง The Clockwork อะ เป็นแบบ Premiere ที่มันจะแบบไลฟ์แบบว่าดูพร้อมกันตอน 6 โมง กลายเป็นว่ากดผิด แล้วมันกลายเป็น Premiere 6 โมงเช้าเว้ยทุกคน เออ คลิปมันไม่ได้ มันก็เลยไม่ feed กลายเป็นว่ามันไม่มีคนดู แล้วผมก็ไปปิดเพื่อให้มันลง 6 โมง กลายเป็นว่ามันไม่สามารถลง Premiere ได้อีกแล้ว เพราะว่าเรา Premiere ไปแล้ว เลยเซ็งมากเลย อุตส่าห์ตั้งใจทำ แต่ไม่เป็นไร ก็เลยมาไลฟ์แทน <laughs> แบบเซ็งเรื่องคลิปก็เลยแบบ โอ๊ย ทำไงดีวะ มาไลฟ์ดีกว่า นั่นแหละ ซึ่งหัวข้อในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาหารครับ เพราะว่าทำไมเช้าจัง ใช่ อยู่ๆมันก็ลงอ่ะ แบบผมดู ลืมกดดู AM กับ PM ดูดิ ดูความแบบซื่อบื้อของผมดิ เราก็ไปกดตั้งแต่แบบ โอ้โห เช้าตรู่ นั่นแหละครับ งงมาก เน็ตดีเนาะ โอเค ก็ขอเล่าเรียกแขกดีกว่า เรื่องราวในวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เรื่องครับ จะเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยอาหาร ซึ่งจะเป็นแนวแบบ เรียกว่าไงอะ บรรยาย จะบรรยายซะเยอะ บรรยายแบบเหงาๆ เศร้าๆ แล้วก็มีอาหารมาเสริมเติมแต่งด้วยนิดหน่อย นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้มามูดอาหาร เราเกริ่นด้วยเรื่องแรกกันก่อนแล้วกัน แบบว่าเหมือนเราเล่าเรียกแขก ธีมในเรื่องเล่าวันนี้ครับ จะเป็นธีมเกี่ยวกับอาหารครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาครับ สวัสดีครับ ผมธาดา host จาก Italk2friend ครับ พบกับรายการเรื่องเล่า ยามดึกหรือเปล่าวะ ไม่รู้ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งรายการนี้คือผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ธีม วันนี้ เล่าเรื่องเหมือนนิทานก่อนนอนแล้วกัน ทุกคนจะได้ฟังเรื่องสั้นจากของผมนี่แหละ แล้วก็ธีมมันก็จะเปลี่ยนไปในทุกๆวัน ก็ มีความคิดเห็นอย่างไร ดีหรือไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์ กันได้ครับ ยินดีรับคำติชมเสมอ เจ้าใหม่เจ้าเก่าก็เข้ามาฟังได้ครับ ใครที่ ไม่รู้ว่าดึกเกินไปไหมเนาะ อันนี้ก็จะ 4 ทุ่มละ ก็ขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องราว เบาๆแล้วกัน เป็นแบบว่าวันนี้จะไม่มีผีสางนางไม้ใดๆ จะไม่มีความลึกลับ มีแต่ความอบอุ่น แต่ถ้าไก่อบโอ่ง เฮ้ย แต่ถ้าอากาศร้อนอบอ้าว เฮ้ย แต่ถ้ากบอบอบ เฮ้ย พอละ <laughs> ใช่ เริ่มด้วยออเดิร์ฟก่อน โอเค วันนี้กับข้าวอันแรกของเราครับ เราจะมาพบกับ แกงในวันอังคารครับผม ใช่เล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> วัยกำลังโตสุดๆ แล้วขยันเล่นซะด้วย <laughs> ขอบคุณครับ เอ้ยลืมสวัสดี สวัสดีคุณเฟิร์นครับ แล้วสวัสดีคุณคิมครับ ซึ่งมีอยู่2คนที่มาเม้นกันในวันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเนาะชวนคุยกัน แล้วก็ขอบคุณคนดู ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้รู้ว่ากี่คนนะ 9 คนหรือเปล่า หรือ 10 คนอะไรก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็นี่ทุกคนเห็น QR เปล่า ใครอยากสนับสนุนอย่าลืมนะครับ สนับสนุนผมได้ <laughs> หรือจะโดเนทมาเป็น Super Thanks ก็ได้หมดเลยครับ วันนี้จะได้มีข้าวกินในวันถัดไป โอเค เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่า ขายซะเยอะ ขอแป๊บนะ ขอเซตตั้งไมค์ เสียงชัดใช่ไหม ไม่ขาดไม่หายเนาะ โอเค เรื่องนี้มีชื่อว่า กลิ่นแกงของวันอังคารครับ บ้านไม้หลังเล็กริมคลองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มอุ่นขึ้นทีละน้อย เมื่อแสงแดดยามเช้าสอดลอดช่องหน้าต่างเข้าไปในครัว กลิ่นหอมของข้าวมะลิที่หุงเพิ่งเสร็จใหม่ๆ ลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน มันเป็นกลิ่นที่อบอุ่นแบบที่ทำให้ใครก็ตามที่ได้สูดเข้าไป ก็ต้องหลับตานิ่งสักครู่ ไม่ใช่เพราะความหิว แต่เป็นเพราะความคิดถึง โต๊ะไม้กลมกลางบ้านมีจานใบใหญ่ที่ใส่แกงส้มผักรวมอยู่ น้ำแกงสีส้มจัดตัดกับสีเขียวของดอกแคและถั่วฝักยาวได้อย่างน่ามอง กลิ่นเปรี้ยวของมะขามเปียกและเผ็ดปลายลิ้นของพริกแห้งบด ยังอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ และกลิ่นทั้งหมดนั้นมีอยู่กลิ่นหนึ่งที่แทรกอยู่เงียบๆ นั่นก็คือ กลิ่นของความทรงจำ วันอังคารมักเป็นวันที่ยายชอบทำแกงส้ม ไม่ใช่เพราะเป็นวันพิเศษอะไร แต่เพราะตลาดนัดเช้ามีผักสดจากสวนมาเต็มแผง ของพวกนี้มันต้องกินตอนเช้าแบบนี้แหละ หวานกว่าเห็นเห็น ยายเคยพูดพลางใช้ช้อนคนในหม้อเบาๆ เสียงน้ำแกงที่เดือดปุดๆ ทำให้ห้องครัวกลายเป็นที่หลบลมและความเหงาได้อย่างน่าประหลาด ทุกคำที่ตักเข้าปากไม่ใช่แค่รสเผ็ดเปรี้ยวซึมเข้าสู่ปลายลิ้น แต่มันยังซึมเข้าสู่หัวใจ ช้าๆ ลึกๆ แบบที่ไม่มีคำอธิบายใดๆจำลองได้ เมื่อโตขึ้น ฉันลองทำแกงส้มด้วยตัวเองอยู่หลายครั้ง ใช้สูตรของคุณยาย จดไว้อย่างละเอียด พริกแห้งกี่เม็ด กระชายกี่แง่ง มะขามเปียกต้องเข้มข้นขนาดไหน แต่ไม่ว่ากี่ครั้ง มันก็ไม่เคยเหมือนเลย อาจจะเป็นเพราะฉันไม่มีวันอังคารที่มียายอยู่ในห้องครัวอีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นแบบนั้น หรือเปล่า และเรื่องราวนี้ก็จบลงครับ เป็นไง <laughs> เกริ่นจบแบบเร็วเพราะมันเป็นเรื่องสั้นเรื่องรีบ ก็เรื่องนี้ชื่อว่ากลิ่นแกงของวันอังคารครับก็เป็น ฝึกเขียนแนวบรรยาย <laughs> บรรยายอาหาร ก็จบไปแล้วครับกับแกงของเราในวันนี้ กับข้าวหนึ่งอย่างเราก็ได้ชิมไปแล้วว่ากับข้าวชนิดเนี้ยมันมี เรียกว่าไงอะแกงเนี้ยมันอร่อยไหมหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ กลัวว่าจะเริ่มเรื่อง2เนี่ยเดี๋ยวก็จะเร็วไปอ๋อ10นาทีแล้ว10นาทีแล้วก็ถือว่าดีกำลังทำเวลาได้ดี เรื่องต่อไปก็จะมาเมนูข้าวบ้างรอบนี้ก็เรากินแกงไปแล้วเรา ก็ได้ซึมซับความ เผ็ดหวานอมเปรี้ยวของแกงส้มคุณยายไปแล้ววันนี้ก็ยังเหลือกับข้าวอีก4อย่าง แล้วข้าวต่อไปข้าวต่อไปนะเมนูถัดไปก็จะเป็น ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยกินเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันรสชาติเป็นยังไง เรื่องนี้มีชื่อว่าข้าวเหนียวหน้ากุ้งครับ ตอนเช้าวันอาทิตย์ไม่เคยเงียบเสียงคนขายตะโกนเรียกลูกค้ากลิ่นปิ้งย่างลมอ่อนๆที่พัดพากลิ่นข้าวเหนียวสุกลอยมาเตะจมูก ฉันเดินเลาะผ่านแผงผลไม้ไปยังมุมซ้ายสุดของตลาด ข้าวเหนียวหน้ากุ้งของป้าจิน วันนี้หน้ากุ้งสีส้มสวยเลยหลานป้าทำเองกับมือ เสียงป้าจินดังมาจากหลังพลาสติกเรียงสูงที่ตั้งเป็นฉากหลัง หน้าของเธอมันนิดๆจากไอน้ำที่ระอุจากหม้อนึ่งข้าวเหงื่อซึมตรงขมับดวงตากลับเป็นประกายเหมือนเพิ่งได้ยินข่าวดี ข้าวเหนียวถูกตักใส่ใบตองกลิ่นหอมของมะพร้าวขูดที่คลุ้งกับมะพร้าวน้ำตาลเข้มข้นโชยออกมาอย่างเย้ายวน หน้ากุ้งกรอบๆสีส้มจัดคลุกเคล้าด้วยน้ำตาลกะทิ และเกลืออย่างพิถีพิถันโรยอยู่บนข้าวเหนียวอย่างพอดิบพอดี เสียงกุ้งทอดกรอบยังคงก้องอยู่ในความทรงจำฉันเคยกินข้าวเหนียวหน้ากุ้งครั้งแรกตอนอายุ7ขวบ เป็นวันที่แม่ฉันพามาซื้อครั้งแรก หลังจากที่หายป่วยจากไข้หวัดใหญ่ ลูกหายดีแล้วก็ต้องฉลองสักหน่อยสิแม่พูดแค่นั้นแล้วยื่นข้าวเหนียวห่อเล็กๆนั้นมา ฉันจำได้ว่าคำแรกที่กัดไป กุ้งก็กรอบแตกในปาก หวานนิดเค็มหน่อย แล้วก็หอมแบบที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย ตอนนั้นเองฉันรู้ว่าบ้านไม่ได้อยู่ในที่ที่เราแค่นอน แต่มันคือรสชาติแบบนี้ รสชาติที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น หลายปีผ่านไปฉันโตขึ้น ย้ายไปในเมืองทำงานทำอะไรต่อมิอะไร แต่เช้าวันอาทิตย์หากฉันกลับมา ฉันก็ยังคงแวะมาหาป้าจินซื้อข้าวเหนียวหน้ากุ้งห่อหนึ่ง และนั่งกินตรงเก้าอี้พลาสติกที่สีซีดข้างร้าน ที่ยังคงมีลมพัดอ่อนๆและกลิ่นหอมของมะพร้าวที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย และเรื่องราวนี้ก็จบลงครับ เอ้ย จบไปแล้ว <laughs> ข้าวเหนียวหน้ากุ้งมีใครเคยกินปะมันเป็นเหมือนแบบ เรียกว่าไงอะข้าวเหนียวอะแล้วก็เป็นกุ้งอะเออ ผมว่าถ้าเป็นคนเมืองอาจจะยังไม่เคยกินเออที่ไหนมีก็บอกด้วย แต่ถ้าบรรยายก็น่าจะเข้าใจอยู่มั้งนะเออเออ เรามีข้าวไปแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนเมนูถัดไปอะไรวะ มา อุ้ย โอเค โอเค เมนูนี้ ไม่เคยเลยครับ ผมไม่ค่อยชอบกุ้ง หุยคุณโฟ กุ้งอร่อยนะ โอ้ฟังแล้วนึกภาพได้เลยครับ หิวเลย <laughs> น่าจะหิวจริงคุณธาดา เฮ้ย น่ากินมาก โอเค ก็เราได้กินแกงของคุณยายไปแล้ว แล้วก็กินข้าวเหนียวหน้ากุ้งไปแล้ว คือเรากินของคาวเนี่ย มันก็ต้องแบบมีของหวานสักหน่อย เรามากินเมนูถัดไปเลยดีกว่า คือแบบ เรามีไทยๆไปแล้ว เรามากินแนวแบบว่าขนมปังบ้างดีกว่า เมนูถัดมาครับ ขนมปังปิ้งกับเนยเค็มครับ ผมตื่นขึ้นมาตอน6:13 ไม่ใช่เพราะนาฬิกาปลุก แต่เพราะนกกระจอกบนสายไฟข้างหน้าต่างส่งเสียงอย่างประหลาด มันฟังดูเหมือนเครื่องจักรเย็บผ้าเก่าจนใกล้พัง ลมหายใจของผมนั้นยังชื้นและอากาศในห้องก็ยังคงมีไอละอองของความฝันเมื่อคืนนี้ ผมลุกขึ้นไปที่ครัว หยิบ เปิดตู้หยิบขนมปัง ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล มายัง มายัง ทุกคน ฮัลโหล test <laughs> ฮัลโหล test ทุกคนมายัง ขอโทษ ขอโทษ เน็ตดูด เอ้ย เน็ตหลุด มายัง มายัง มาแล้ว เออ โอ้ย ถ้าเน็ตไม่ดับเนี่ย ไม่ใช่ช่องนี้นะ เป็นตัวปลอม ถ้าวันไหนมันแบบดีเกินไปอ่ะ เออ โอเค โอเค <laughs> ขอเล่าใหม่ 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 เออ เขินเลย ดับทุกรอบ แหม โอเค มาแล้วเนาะ เสียงชัดเนาะ โอเค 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 เมนูถัดมาครับ ขนมปังปิ้งกับเนยเค็มครับ <coughs> โอ้ย ติดคอ ติดคอ ผมตื่นขึ้นมาตอน 6:13 ไม่ใช่เพราะนาฬิกาปลุก แต่เพราะนกกระจอกบนสายไฟข้างหน้าต่างส่งเสียงประหลาด มันฟังดูเหมือนเสียงเครื่องจักรเย็บผ้าที่เก่าจนใกล้พัง ลมหายใจของผมยังชื้น และอากาศในห้องยังคงมีไอละอองของความฝันเมื่อคืนอยู่เลย ผมลุกขึ้นไปในครัว เปิดตู้เย็น หยิบขนมปังออกมา2แผ่น เป็นขนมปังแผ่นหนาที่ซื้อมาจากร้านเบเกอรี่เล็กๆ ใต้สะพานลอยที่ไม่ค่อยมีใครข้าม ใต้สะพานลอยที่ไม่ค่อยมีใครข้ามไป หญิงสาวเจ้าของร้านเคยบอกไว้ว่า แป้งที่ดีต้องมีเสียงตอนกัดเข้าไปนะคะ ผมใส่ขนมปังลงในเครื่องปิ้ง กลิ่นแป้งสุกเริ่มลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ มันไม่ใช่กลิ่นหอมหวนแบบในโฆษณาครับ แต่มันมีน้ำหนักบางอย่าง กลิ่นของตอนเช้า กลิ่นของการเริ่มต้น กลิ่นของบางอย่างที่เราอาจจะลืมไปว่าเคยรออยู่ตรงนั้น ผมหยิบเนยเค็มออกมาจากตู้เย็น เป็นก้อนเล็กๆ สีเหลืองทอง ตอนที่ปลายมีดปาดเนยลงบนขนมปังที่เพิ่งปิ้งเสร็จ เสียงฉึกเบาๆทำให้ผมนิ่งไปสักครู่หนึ่ง เหมือนกับว่าเสียงนั้นได้กรีดผ่านความทรงจำอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่อยากให้มันถูกเปิดออก เนยละลายช้าๆครับบนขนมปัง กลายเป็นลายเส้นของความเงาสะท้อนกับแสงแดดยามเช้าอย่างเงียบงัน ผมนั่งลงบนโต๊ะ กัดขนมปังไปคำหนึ่ง ความเค็มนิดๆจากเนยเคลือบลิ้นครับ ความกรอบของแป้งปลุกสติ แต่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างขาดหายไปในเวลาเดียวกัน ผมจำได้ว่าเคยมีใครบางคนนั่งตรงข้ามผมตรงนี้ กินขนมปังด้วยกันในตอนเช้าแบบนี้ เธอชอบโรยน้ำตาลลงไปหน่อยนึง แล้วพูดขึ้นว่า มันจะเหมือนฝรั่งเศสหน่อยๆน่ะ ผมไม่เคยเข้าใจว่าฝรั่งเศสควรมีรสชาติแบบไหน แต่ผมก็หัวเราะตามเธอทุกๆครั้งที่เธอทำแบบนั้น ตอนนี้ไม่มีน้ำตาลครับ ไม่มีเธอ มีเพียงเสียงขนมปังกรอบแตกอยู่ในปากของผม และเสียงเครื่องจักรเย็บผ้าของนกกระจอกที่ยังคงดังอยู่ด้านนอก ผมหยิบขนมปังอีกคำหนึ่งและกัดเข้าไป แล้วค่อยๆเคี้ยวช้าๆ ราวกับว่าไม่อยากให้รสชาตินี้มันหายไปไหน เพราะในโลกที่อะไรๆที่หายไปง่ายเหลือเกิน อย่างน้อย ขนมปังปิ้งกับเนยเค็มก็ยังอยู่ตรงนี้ และเรื่องราวนี้ก็จบลงครับ เป็นไงขนมปังกับปัง อุ้ย ขนมปังปิ้งกับเนยเค็ม นี่ เศร้าไหมแบบมามูดแบบ เหงาเหงาเศร้าเศร้า ขนมปังยังอยู่ แต่เธอไม่อยู่แล้ว เฮ้ <laughs> เล่นเองเขินเอง <chuckles> มาก็ เมนูในวันนี้ก็รู้สึกว่าสารอาหารเนี่ยมันก็เริ่มจะครบถ้วนแล้วเรามีแกงผักแล้วเป็นแกงส้มผักไปละ เรามีข้าวเหนียวกับกุ้งโปรตีนก็ดี ขนมปังปิ้งอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบว่าเรากินไปแล้วขนมปังปิ้งกับเนยใช่ป่ะ เรายังไม่อิ่มเนี่ย ผมว่า กับข้าวเรามันอาจจะโปรตีนไม่ถึง มันอาจจะมีโปรตีนไม่ถึง มีผลไม้ไหมครับลืมเลย ลืมเลยดิ ไม่มีผลไม้ แต่ ผลไม้นี่มันต้องกินหลังกินข้าว อาหารให้ครบก่อนหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวอิ่มเร็ว ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเมนูของเราเนี่ยก็เริ่มจะเยอะละ ผมคิดว่าแต่โปรตีนเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง เราจะพาทุกคนไปกินไข่กันครับ มีชาไข่มุกไหมคะ คุณเฟิร์น ชาไข่มุกเป็นข้าวเหรอ เป็นอาหารไหมฮะ ฮะ ฮะ <chuckles> ล้อเล่น ล้อเล่น กินได้ครับ แต่ต้องกินหลังกินข้าวครับ แหม นอกเรื่อง ก็วันนี้ไปกินไข่กันในเมนูถัดไปกันดีกว่าครับ เพื่อเพิ่มโปรตีน เมนูนี้ครับ ไข่คนในห้องเช่าชั้น4ครับ ขอแป๊บนะ กระแอม กระแอม ผมอาศัยอยู่คนเดียวในห้องชั้น4 ใกล้ทางรถไฟ ทุกเช้าจะมีเสียงขบวนแรกวิ่งผ่านตอน 6:48 น.
เสียงเหล็กกระทบเหล็กทำให้ผมตื่น ไม่เร็วไปกว่านั้น และไม่ช้าไปกว่านั้นครับ ผมไม่เคยต้องตั้งนาฬิกาปลุกอีกเลยตั้งแต่ย้ายมา เช้าวันนั้นก็เหมือนเช้าวันอื่นๆ ผมลุกขึ้นมาชงกาแฟดำแล้วเปิดหน้าต่าง ลมเช้าในเดือนมีนาก็ยังคงเย็นอยู่ แต่มันไม่กัดผิว มันแค่พัดเบาๆ เหมือนมือที่คุ้นเคยเคยกำลังลูบไหล่ครับ ผมหยิบไข่ไก่ออกมา2ฟอง ตอกลงในชามแก้วใส เติมเกลือนิดนึง แล้วตีมันด้วยส้อม เสียงไข่ถูกตีในชามมีจังหวะแบบเฉพาะตัว มันเหมือนการซ้อมเปียโนของคนที่ไม่มีใครฟัง แต่ก็ยังเล่นต่อไปได้ ผมเทไข่ลงในกระทะร้อนๆ และค่อยๆคนอย่างช้าๆด้วยไม้พาย กลิ่นของไข่ร้อนๆกับเนยที่ละลายเริ่มลอยขึ้นมา มันไม่ใช่กลิ่นที่ซับซ้อน แต่มันเป็นกลิ่นเหมือนเสียงที่คุณเคยได้ยินตอนเด็กๆ กลิ่นของการเริ่มต้นวันใหม่ที่ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากคุณ ผมนั่งลงบนโต๊ะไม้เตี้ยๆใกล้หน้าต่าง ไข่คนยังร้อนอยู่บนจานขาว กาแฟยังมีไอจางๆลอยขึ้นจากถ้วย ผมใช้ช้อนตักไข่คำหนึ่งเข้าปาก มันนุ่มเกินกว่าที่ผมจะจำได้ อุ่นจนเหมือนมีใครมานั่งข้างๆแล้วพูดว่า ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวมันลวกปาก แต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับ มีแค่เงาเล็กๆจากแสงแดดที่ส่องผ่านกระถางต้นไม้มา เหมือนเงาของความคิดถึงที่ไม่มีชื่อเรียก บางทีความโดดเดี่ยวไม่ได้มาด้วยเสียงดัง แต่มันมาในรูปแบบของไข่คนในเช้าที่ไม่มีอะไรพิเศษ ในห้องชั้นสี่ที่มีเสียงรถไฟ ที่ดังเป็นเพื่อนมาตลอดครับ เฮ้ย ในชั้นสี่ที่มีเสียงรถไฟเป็นเพื่อนมาตลอดครับ และเรื่องราวของไข่คนนี้ก็จบลงครับ <laughs> ตัดฉึบแบบห้วนๆ อ่านผิดจังหวะ มีแต่เรื่องเหงาๆกินข้าวแบบคนเหงาๆไง เฮ้ย ขาดไป หาย เดี๋ยว ผมเผลอลบ กับข้าวอย่างสุดท้ายไป <laughs> แป๊บนะทุกคน โอ้เอ๋ย เรากินข้าวไป4อย่างแล้ว โอ้ ขาดไป1อะดิ ฟังแล้วเศร้า ไม่ต้องเศร้าครับ ไม่ต้องเศร้า นี่ เมนูอีกอันหนึ่งก็ ฉีก ฉีกเลย เดี๋ยวนะ ขอตั้งชื่อก่อน ยังไม่ได้ตั้งชื่อ มาแล้ว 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 ชึบชึบชึบอยู่ไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย สักครู่นะทุกคน นี่ โอเค มา เรากินแกงส้มไปแล้วแล้วก็เรากินขนมปังไป กินข้าวเหนียวหน้ากุ้งไป แล้วก็กินไข่คนไปละ ผมว่ามันครบถ้วนแล้วแหละ แต่แบบว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเราอยากกินอะไรร้อนๆ แบบเมนูเส้นๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเสนออีกเมนูหนึ่งที่แบบจะฉีกหน่อย แบบเรามีอาหารไทย มีไข่ มีขนมปังฝรั่งเศส อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะไปกิน